ย้อนปมสัมพันธ์ตอง ภัครมัยกับพระเอกดังหลังรับไปส่งที่บ้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ใครหลายคนรักและชื่นชอบมากนั่นคือ ตอง ภัครมัยที่หลังจากมีผลงานการแสดงมามากมายพบปะพระเอกมากหน้าหลายตา แน่นอนว่าเธอเองก็ไม่วายตกเป็นข่าว โดยเฉพาะเรื่องความรักของดารายังคงเป็นเรื่องความสนใจ ของประชาชนอยู่เสมอทั้งประเภทรักจริง รักรีเทิร์น รักแอบซ่อนหรือรักสามเศร้า แต่ที่ดูเหมือนว่าจะอยากรู้อยากเห็นเป็นพิเศษ คงหนีไม่พ้นพวกรักปิดเงียบ ชนิดถามอย่างไรก็ตอบว่าเป็นพี่น้องหรือเพื่อน ซึ่งต้องบอกเลยว่าสำหรับคู่พระคู่นางจากภาพยนตร์เรื่องขวัญเรียม โจนินนาสินชัยและตอง ภัครมัยโปรนันท์เป็นอีกคู่หนึ่งที่ตกเป็นข่าวรักหวานในกองถ่าย แม้ว่าคนหนึ่งจะไม่มีคิวถ่ายอีกคน ก็จะมาให้กำลังใจอยู่เสมอ ร่ำลือกันอยู่นานจนสาวตองต้องออกมาเผยความรักนอกจอให้ฟังว่า เจอกันแรกๆตองมองพี่โจว่าฟอร์ม เยอะ แต่พอได้มาร่วมงานกันบ่อยๆ ก็เริ่มสนิท แต่คิดว่าเป็นพี่น้องกันมากกว่ายังไม่ใช่แฟนกันหรอกค่ะ ข่าวที่ไปไหนกันสองคนจริงๆแล้วไปกันหลายคนค่ะ แต่คนอาจจะจำได้แค่สองคนโดยสาวตองเผยอีกว่า เรื่องไปกองถ่ายพร้อมกันเพราะบ้านอยู่ทางเดียวกัน ตองอยู่บางนาพี่โจอยู่บางจาก พี่โจจะติดรถตองมาด้วย ซึ่งก็ต้องรอกลับไม่งั้นกลับไม่ได้ เพราะไม่ได้เอารถมาเรียกได้ว่า ไม่มีอะไรในกอไผ่โดยปัจจุบันนี้สาวตองและหนุ่มโจแม้จะไม่มีผลงานร่วมกันแล้ว แต่ต้องบอกเลยว่าสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เรียกได้ว่าเป็นไปในทางที่ดี โดยทั้งนี้ สาวตองเองเปิดใจเรื่องชีวิตปัจจุบันด้วยว่าเราติดจริงๆ ถ้าไม่อยากทำงานก็คือจะไม่รับงาน ตอนนั้นก็อยู่บ้านเฉยๆ เลี้ยงสุนัข ฟังเพลง ประมาณ 4 ปี เรารู้สึกว่าช่วงระยะเวลาก่อนหน้านั้นคือทำงานหนักมาก ทำงานทุกวัน ถ่ายละคร 3 เรื่อง ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ต้องไปร้องเพลงอีก รู้สึกว่าชีวิตกดดันมาก เราเลยแบบไม่เอาแล้ว เราไม่เป็นตัวของตัวเองด้วย มันเหนื่อยจริงๆ ต้องปั้นหน้าเราไม่อยากทำ อยากพักแป๊บหนึ่ง แต่พอพักแล้วมันเพลิน เราก็ใช้ตังค์ที่เก็บไว้ด้วย ตังค์ที่บ้านเราด้วย ปีที่ 2-3 ไม่คิดถึงงานในวงการบันเทิงค่ะ มาคิดถึงเอาตอนปลายปีที่ 4 เรารู้สึกว่าเราทิ้งเวลาไปแล้ว เราต้องกลับมาได้แล้ว และปัจจุบันหากใครคิดถึงเธอก็สามารถไปตามกันได้ที่ IG ส่วนตัวเลย ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ